เฮ้ยกดผิด เอ่อ ใช่เดี๋ยวนี้พี่ฤทธิ์คุยเก่งครับ ลำบากไหมมีแฟนสวย <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าแฟนทำตัวน่ารักครับ คลิปล่าสุดใครชวนเต้นคะริชชี่ครับ <laughs> ริชชี่กับก๊อตใครดุกว่ากัน คนละแบบครับ ไม่ใช่นิสัยเซ็กซี่ อ่า ไม่มีครับไม่มีไม่มีเมื่อไหร่ <laughs> ไม่มีเลยครับ แต่ริชชี่เขามีมีเหมือนกับ มีสไตล์ที่เขาโอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเขาเป็นคนเรียบร้อยเขาก็จะไม่ต้องไปเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ย อืมใครที่มีเรื่องเครียดลอง ลองลองพิมพ์มาสิ ต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียง ต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียงใช่ไหมครับ ผมเข้าใจเลยอ่ะ คือผมจะเล่าอย่างนี้ดีกว่า ดูกี่คนนะครับ คือบ้านผมอ่ะ มีผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ตอนแรกมีสามคน เออ แล้ว คุณแม่หลักๆคือคุณแม่เป็นคนดูแลเราเองดูแลไม่ไหวอยู่แล้วครับดูแลไม่เป็นอะไรเงี้ย แล้ว เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือ support ครอบครัวโดยการหาเงิน ใช่ครับ คืออยากจะบอกว่าไอ้ไอ้ ไอ้ปัญหาเรื่องผู้ป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นปัญหาที่แบบ sensitive มากเลยนะครับ แล้วก็ ยากมากคืออย่างส่วนตัวผมเองอ่ะคุณพ่อผมล้มเมื่อประมาณสี่ปีก่อนช่วงปีสองพัน สองพันสิบเก้า เอ่อสองพันสิบเก้าใช่ไหมครับล้มไป แล้วก็ติดเตียงช่วงนั้นผมถ่ายละครอยู่ด้วยซ่อนเงารัก แล้วก็แบบณตอนนั้นนะหมอก็ให้ทางเลือกแล้วแหละครับว่า จะทำยังไง หมอก็บอกว่าจะปล่อยหรือว่า ยื้อต่อแต่หมอก็ให้ทางเลือกนะครับว่าถ้าเรายื้อต่อเนี่ย เราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก แล้วก็ เอ่อ เขาก็ไม่รับประกันว่าสุดท้ายแล้วคุณพ่อจะหายไหมอะไรเงี้ยใช่มันตัดสินใจยากมากครับแต่ผมนะตอนนั้นน่ะทุกคนก็บอกเลยว่าปล่อยเถอะปล่อยเถอะทั้งญาติทั้งอะไรเงี้ยเขาก็บอกให้ปล่อย แต่แต่แต่ตัวผมเองอะไรเงี้ย มันก็ทำใจไม่ได้เนาะมันไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกที่จะไม่ปล่อย แล้วก็แบบ อ่ะโอเค เราก็มองเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนั้นนะผมก็แบบทำงานด้วยเครียดมาก งานก็โคตรเครียดเลย หมายถึงว่าเราก็พยายามรับงานนู่นนี่นั่น ละครก็ต้องถ่าย แล้วก็แบบ อ่า ทีนี้คุณพ่อก็เอากลับมาบ้านใช่ไหมครับ ตอนแรกอยู่เอกชน แล้วก็ย้ายไปโรงพยาบาล อ่า โรงพยาบาลรัฐ พอไปโรงพยาบาลรัฐเสร็จปุ๊บ เราก็แบบ โอ้โห เห็นสภาพโรงพยาบาลเนาะ มันมันจากเอกชนมาโรงพยาบาลรัฐ แล้วก็แบบทำใจไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณหมอที่อยู่ใน ไอ ซี ยู อะไรเงี้ย ไอ้โรงพยาบาลเอกชนเขาก็บอกว่า มันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันเขารักษาไปหมดทุกวิถีทางแล้ว ก็คือต้องเอามาโรงพยาบาล รัฐต่ออะไรเงี้ยครับ อ่ะ เล่าถึงการรักษา ทีนี้ผมก็ตั้งเลยว่า สามเดือน หกเดือน ปีหนึ่ง คิดว่าจะหาย มองบวก อะไรที่เป็นแบบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเนี่ย ผมไปหมดอะ ผมบอกเลยไปทุกศาสนา พุทธ ไทย จีน ฝรั่ง ไปมาหมดอะไรเงี้ยครับ ก็สุดท้ายผ่านไปสามเดือน คุณพ่อก็ยังไม่กลับมา หกเดือน ปีหนึ่ง เราก็เอามา มาไว้ที่บ้านเลยนะครับ มาไว้ที่บ้าน ก็คือทำห้องให้เป็นแบบเตียงอะไรอย่างเงี้ย เตียงผู้ป่วย <coughs> แล้วเมื่อก่อนอะผมมาอยู่บ้าน แล้ว แล้วแบบ ทุกเช้าอะครับ คุณตาคุณยายของผมอะเขาแก่มากแล้วครับเขาแบบเก้าสิบแล้วอะไรเงี้ย คือแม่ก็จะดูแลตลอดแม่มาดูแลตั้งแต่แบบตอนเขายังไม่เป็นอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเขาแก่แล้วครับเป็นอัลไซเมอร์พออัลไซเมอร์เสร็จปุ๊บร่างกายมันเริ่มถดถอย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 จนแบบติดเตียงไปสองคนมีพ่ออีกหนึ่งคนทุกเช้าเราตื่นเช้ามานะครับเราก็จะเห็นภาพเนี้ย ทุกวันทุกวันเป็นภาพชินตามาก ซึ่งเราก็แบบเครียดมาก เป็นปีๆอะครับเครียด หลายปีเลยอะครับจนทุกวันเนี้ยก็ยังก็ยังมันก็ยังเป็นปัญหาที่ที่ผมบอกว่ามันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้เราเป็นคนชอบแก้ปัญหานึกออกไหมครับแต่คุณแม่คุณแม่ก็จะดูแลตลอดแต่ คือก็อยากจะบอกครับว่าใช่มันบั่นทอนมากๆสุดๆที่สุดของชีวิตแล้วครับผมบอกเลย ตื่นเช้ามาลงมาเห็นพ่อตัวเองนอน เห็นตาเห็นยายเราต้องการพลังบวก เพื่อที่จะไปทำงานไปออกกอง เราไปกองเราต้องแบบ happy lively นู่นนี่นั่น แต่เรามันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าในใจเราอ่ะโอ้โหตื่นเช้ามาเราหม่นมากเลย นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ แล้วทุกอย่างมันจะมี cost ของมันนึกออกไหมครับใช่ครับคุณแม่ ก็เก่งมากๆครับคุณแม่ก็เลยแบบว่า เอ่อคอยดูแลอยู่ใกล้ชิดครับ ใช่ครับคุณแม่ผมตอนแรกก็ ตอนแรกก็คือผมอะตอนแรก มีพยาบาลช่วยดูแลมีพยายามหาคนมาแล้วสุดท้ายอะครับอันนี้เล่าเล่าในในประสบการณ์ตัวเองนะครับ เอ่อ สุดท้ายเรา afford ค่าใช้จ่ายไม่ไหวแบบต่อเดือนมันรายจ่ายมันสูงมากๆจนเราก็เครียดมากไม่รู้จะทำยังไงครอบครัวเราก็อยากให้สบายแต่รายได้เราตอนนั้นมันก็ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนนึกออกไหมครับมันก็ทรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็นึกออกป่ะในวงการมันก็มีขึ้นมีลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็แบบทำไงดีวะก็เลยไม่อยากแต่ไม่อยากให้แม่เหนื่อยสุดท้ายก็เลยมานั่งเปิดอกคุยกับแม่อะไรเงี้ยว่าแบบ ทำไงดีอ่ะ มันมีรายจ่ายทุกเดือนที่มันหนักมากๆอะไรเงี้ยเราแบบเราก็บอกเลยว่าเราไม่ไหวเรามีภาระของเราเองเรามี ที่เราอะไรที่เราอยากได้ด้วยเรามีเราอยากเก็บเงินเราอยากนู่นนี่นั่นอ่ะ manage เราก็ต้อง manage อะไรเงี้ยครับ นึกออกไหมครับ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจบอกแม่ว่าเอองั้นเราลองลดคนดูแลไหมแล้วแม่ลองดูแลเองไหมแล้วก็ ให้แบบพยาบาลมาช่วยดูมาช่วยสอนอะไรเงี้ยสุดท้ายทุกวันเนี้ยครับ แม่คุณแม่ก็ทำทำเองอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเราก็แลกกันไปคุณแม่ก็ดูแลฝั่งที่บ้านไปเราก็ทำงานหาเงินไปอะไรเงี้ยครับ มันก็จะอยู่ใน part นั้นไปแล้วแต่ผมบอกว่าผมบอกตรงว่า ไอ้เรื่องผู้ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยครับมัน มันต้องทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับ <laughs> ก็อยากเป็นกำลังใจให้ครับเพราะผมเองก็ตอนนี้ก็ ก็มันยังไม่ได้ผ่านมาได้หรอกครับเอาจริงๆแล้วแต่แค่มันดีขึ้นของมันเรื่อยๆเวลามันก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับเราต้องหาครับ ว่าณตอนนี้เราดูแลคนป่วยอยู่อะครับมันมีอะไรอีกที่ทำให้เราเหนื่อยอีก เราต้องตัดตรงนั้นลงลดตรงนี้บ้างเพิ่มตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยครับ ลอง manage ดูครับผมว่า ถึงแม้มันจะมีปัญหาแต่ว่า ผมคิดว่าเราแก้ไขได้ ใช่ ใช่ครับ อืมใช่ครับคุณแม่เก่งมากครับ เราก็เต็มที่ครับเต็มที่แล้วเราก็ถือว่าเราเต็มที่แล้วแต่ถ้าถามว่าณตอนนั้นนะครับถ้าย้อนไปได้นะอันนี้พูดตรงๆถ้าย้อนไปได้เราก็คงไม่เลือกที่จะยื้อเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า <laughs> ทำใจไม่ได้ ใช่ครับทำใจไม่ได้ก็เลยอ่ะลองดูไม่เป็นไร เพราะ เพราะจริงๆอ่ะเหมือนอย่างตอนนี้คุณแม่ก็เหลือแค่สองคนแล้วเพราะคุณตาก็เพิ่งเสียไป คือเราก็ก็ต้องก็ต้องคอยดูแลกันไปครับจนกว่าอายุขัยเขาจะหมด นึกออกไหมครับเพราะว่าความติดเตียงเลยมันได้เต็มที่มันก็คือ ใช่มันเหนื่อยแล้วมันเครียดมากครับมัน stress แบบ โอ้โหใครไม่มีไม่แบบใครไม่เจออย่างเงี้ยไม่รู้หรอกผมเองก็ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องเจออะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบ พระเจ้าทำไมมันแบบ ทำไมมันต้องเกิดกับเราอะไรเงี้ยเราไปทำอะไรไม่ดีนักหนาเหรออะไรเงี้ยครับ ก็อย่างที่บอกครับเรื่องเครียดมันมีตลอดครับ อืม แค่เราจะมองมันยังไงแค่นั้นเอง ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเครียดที่สุดแล้วในชีวิต ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นที่มันมารบรบรบกวนเราอีกแล้วอะไรเงี้ย ใช่ครับ อ่ามี topic ไหนอีกครับ <laughs> พูดซะยาวเลย เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง sensitive แล้วก็ใกล้ตัวมากๆครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณสำหรับกำลังใจครับผม <laughs> เราก็ดูแลให้ได้เต็มที่ที่สุดนะครับ ใช่ ตอนก็เศร้าช่วงเครียดตอนนั้นทำไมถึงเขียนชื่อของเราเพราะตอนนั้นเป็นช่วงที่ถ่ายละครด้วยกันพอดีครับ ก็เลยแบบ คุยคุยกันอยู่อะไรอย่างงี้พอดีก็เลยเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ที่ปรึกษาที่ที่ดี คอยรับฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ บ๊ายบายครับ